นำ ท่านผู้สาธารณชนทั้งหลายได้มาร่วม พิธีบวงสรวง องค์พญานาคอนันตนาคราช แล้วก็พิธีทอดถวายผ้ากฐินประจำปี 2563 ณ วัดป่าธารทิพย์ ทรงธรรม ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจะเป็นการทอด วันที่ 25 ตุลาคม 2563 เรามีพิธีกรรม ตั้งแต่เช้า ในการประกอบพิธีบวงสรวง พรหมเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล แล้วก็จะมีพิธีการแห่ถวาย องค์พระกฐินเพื่อสมโภชพรุ่งนี้ วันที่ 25 เราก็จะมีการทอดถวายพระกฐิน แล้วที่สำคัญก็คือเราได้ บูชา เรียกว่าว่าว ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เพื่อบูชาธรรมของหลวงปู่สวงด้วยสถานที่นี้ ในการบูชาคุณของหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่เคย มาพำนักเคยผ่านไปณสถานที่นี้ตลอด นะเราเห็นว่าอนันตนาคราชนี่ นะองค์พญานาค ซึ่งมีความโดดเด่นมีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความเชื่อ ที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามานานแล้ว นะซึ่งจะได้นำท่านเข้าสู่ การบวงสรวง แล้วก็ เป็นการแห่ผ้ากฐินในวันนี้อีกไม่กี่ ชั่วโมงไปข้างหน้าเราก็จะได้ร่วมพิธีแห่แล้วก็เป็นการสมโภชเพิ่มเติมเสริมบารมี ให้กับ ท่านทั้งหลายด้วยนะ ก็ขอเชิญเจริญพร นะดูสถานที่สวยงามนะอันนี้คือว่าวของหลวงปู่ นะว่าวหลวงปู่ นะซึ่งบ่งบอกว่านะชาลิตินะมะพัทะนะโมพุทธายะ นะ เรียกว่าร่ำรวย เงินทองมั่งมีสีสุขนะวัดป่าธารทิพย์ นะถ้าใครมาแล้วก็มาร่วมบุญได้นะมาร่วมบุญได้ต่อยอด นะต่อยอดกฐินด้วยกัน นะต่อยอดกฐินด้วยกันแล้วก็บูชา องค์พญานาคอนันตนาคราชด้วยกัน นะแล้วก็ ดวงทิพย์ทุกดวงณสถานที่แห่งนี้ณวัดป่าธารทิพย์ทรงธรรมโดยมีหลวงพ่อแชล่มปัญญาธิโป หรือหลวงพ่อแชล่มเทือกเขาพนมดงรัก นะซึ่งอยู่ติดตะเข็บชายแดน นะ แล้วก็ ดูที่เรียกว่า ภูเขา นะ ป่าไม้นะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรจึงได้นำท่านเข้าสู่พิธีแล้วก็ได้ดู ในการบวงสรวง เป็นลำดับต่อไป
ไว้เนาะ แต่ไม่มีรางวัลให้แต่ครูอย่างเดียวหลวงพ่อครูอย่างเดียวจะตีอย่างเดียว แต่รางวัลไม่เคยทำตามสักทีเลยครูอย่างเดียว ครูตะพึดตะพือเลย ไม่มีการเซ็นสัญญาไม่มีลายลักษณ์อักษรเพราะหนูไม่ใช่กุมาร ให้หวยใบหวยหนูเป็นกุมารสร้างบุญแล้วก็สร้างทานการใบหวยหนูไม่เอาไม่ต้องเขียนหนูไม่ชอบไม่รัก รักแต่คนทำบุญรักคนใจบุญสร้างบุญสร้างทานรักษาโลกช่วยเหลือมนุษย์ แต่องค์ที่เขาให้หวยก็มีนะไม่ใช่ ว่าเขานะแต่หนูคือเอานิสัยทัศน์นิสัยทัศน์ สวัสดีพ่อ พ่อไม่ยอมผูกข้อมือให้หนูเลย ไม่รับกุมารเลย ฮะ ใจมันผูกไปตั้งเนิ่นนานแล้วแต่ มือมันยังไม่ได้ผูกเอาไว้ เราผูก สัญญาเอาไว้เป็นพระบิดาพระศิวะ พระบิดา แก้ว สาธุให้หนูเก่งให้หนูรวยเหมือนพ่อนะ ให้หนูรวยเหมือนพ่อด้วยให้แม่หนูรวยเหมือนพ่อให้หนูรวยเหมือนแม่นะ หนูจะได้เอาตังค์มาสร้างศาลาให้ปู่ให้สิทธิ์เด้อ ให้หนูรวยเหมือนพ่อให้หนูรวยเหมือนแม่หนูจะได้เอาตังค์ สวัสดี นะพี่น้อง มาฟังหนูร้องก่อนนะ หนูชื่อ เพรขาว พ่อยา เป็นแฝดพี่นาแพรดำด้วย หนูเป็นกุมารใจบุญ ชอบเมตตาการุณหนักหนา ขอให้พระอาจารย์มานพ ที่บุญญา มี บารมีนาที่มาเอ่ย ขอให้บิดา พ่อแก้ว วันนี้ขายหลวงพ่อชะลมแล้วแม่จ๋า หนูอยากได้สั่งใหญ่ๆไม่ได้มา จำได้แล้วนะที่มาเอ่ย ว่าแม่เดินทางแต่ หัวเชษใจ ฉะเชิงเทราใหญ่ จำได้นะ ได้มาผูกรางวัลให้กุมารา ทั้งกุมารด้วยนะนะแม่เอ๋ย ช่างดีใจเป็นนักหนา ที่ได้ให้รางวัลมาชื่นใจนัก ขอบอกพ่อและแม่รัก เป็นบุญนักนะแม่เอ๋ย บางคนศรัทธาว่าลูกแก้ว แม้นไม่มีค่ารถกลับแล้วแม่เอ๋ย โอ้ยบัดนี้ ว่าดีนัก ขอบคุณแม่หมอรักเป็นหนักหนา ท่านให้แบ่งร้อยหนูมา ให้สะสมเงินตรา ที่อยากได้สั่ง หนูจะเป่าไอ้ตัวน้อยมันดังแอะ แอะแอะ หนูก็อายเขาเป็นหนักหนา อยากได้ไอ้ใหญ่ๆเข้ามา หนูจะเป่าให้ทั่วโลกาพระแม่เอ๋ย เมื่อเป็นบุตรศิวะละลายแก้ว เป็นบุตรแม่อุมาแล้วแม่